คนมามันอยู่
นางไปก้นให้แม่ เกียดเกียด เอีย ไปก้นมันเขากำพี่น้อง
ห้านาที
มันห้านาที อันนี้ไว้แต่เชื่อมนะคะน่าเสียเชื่อมมันห้านาที พี่น้อง แต่ว่าฉันจะไปขุดมันเข้ากำ
เนาะ
<laughs> มองนี่ติ
จะไม่สิได้กินหลาย
มองนี่ติแม่เนี่ย
เออ
อ่ะทุกคนค่ะ
มันสิทับหัวมันเด้
โอ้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 นี่ดิต้นมันนี่
กระสองมือเนี่ย
อ่ะพี่น้องมา <laughs> อีเมผู้กำกับอุ้มหลานด้วย
ไปเฮ็ดกันเดี๋ยวมันสิบ่
พี่น้อง ฉันจะได้กินบ่พวกเจ้าว่า
จะได้กินบ่ หิวบ่
<laughs> เห็นหัวเหรอแม่
คนออกกว้างๆมันดูเลย
อือหือเพีย
ดินมันแตกขึ้นนู่นเลย
อ๋อ ถ้าดินแตกนี่แม่นมันโหลดเนาะ
มันขึ้นเด้อล่ะ
บาด
ข้าวสับเลิกคนลงไปเลิก
มันสีม่วง
หัวใหญ่บ่ หัวใหญ่บ่ คนลงไป มันไปทางไหน
นี่แม่มันอยู่นี่แม่เนี่ย
คนออกอีก คนดินออก ลงแหงนี่เปียงเนาะ
พย
ตอกตอกเนาะ
พยายามมันถือหัว
มันขี้ดินออกไกลๆ เจ้าจังสับอันปลายมันฝังไว้หมองเจ้า
ไปมันเนี่ย
เออ
แล้วมันก็เกิดเกิดขึ้นเขาเตี๋ย
เอออย่าว่าต่อปลาย หัวมันติดน้ำ
อืม เดี๋ยวมาเบิ่งกันหัวแล้วพี่น้องฉันขูดก่อน พี่น้องคะได้แล้วค่ะ มันเขากำค่ะพี่น้อง <laughs> มันเขากำนะคะ โอนต้นโอนต้นค่ะพี่น้องค่ะ อ่าอย่าให้เบิ่ง นี่ค่ะพี่น้องมันเขากำ พูน พูนนะได้แล้วนะคะ มันเข้ากำนะคะทุกคนค่ะ อ่ะ ไปค่ะเห็นบ่สีงามบ่ เห็ดหวานนะคะพี่น้อง เออได้แล้วจ้า ว้าว แล้วพี่น้อง ได้กินแล้วเด้อค่ะมันข้าวก่ำนะคะเออ อยากกินต้องลำบากนะอีแม่วะ โอ้ยพี่น้องเอ้ย มันค่ะพี่น้องค่ะ ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ฝากได้ด้วยจ้าฮอนแดดจ้า ไปแล้วค่ะมันข้าวก่ำนะจ้าบ๊ายบาย